เดี๋ยวเราจะพูดคุยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.ยุตินะครับมุกดาวิจิตรนะครับอาจารย์คณะสังคมวิทยาของธรรมศาสตร์ เป็นอาจารย์ของน้องรุ้งแล้วก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ไปร่วมลงชื่อในการขอประกันตัวด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ครับได้ยินครับ
โอเค ครับ
ครับอาจารย์ครับคืออาจารย์เนี่ยเป็นหนึ่งใน นักวิชาการเป็นอาจารย์ที่ไปประกันตัวนักศึกษาแล้วก็เป็นนักวิชาการที่รัฐมนตรีเอนกเองเนี่ยต้องการให้สอบจรรยาบรรณ อาจารย์ จะบอกกับสังคมอย่างไรจะตอบกับสิ่งที่เขาต้องการจะสอบจรรยาบรรณเราอย่างไงฮะ
ผมคิดว่า อันนี้ที่จริงผมยังไม่เห็นรายชื่อดีนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่า ผมเองเป็น1 ใน 8หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับคือผมคิดว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ว่า <coughs> มันเหมือนกับ คนกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากจะแสดงอำนาจให้เห็นถึงว่าเขามีอำนาจกับ คือการแสดงอำนาจแบบนี้ผมคิดว่ามันใช้ได้กับคนกลุ่มเดียวกันมากกว่า
อืม
กับในขณะที่ในฝ่ายของคนที่รักประชาธิปไตยรักในสิทธิเสรีภาพเนี่ยเรื่องนี้มันพวกเราก็จะมองกันว่ามันเป็นเรื่องตลกมากกว่านะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าผมนึกไม่ออกนะฮะว่าไอ้การไปใช้สิทธิ์ในการยื่นขอประกันตัวนักศึกษาเนี่ยนะครับมันมีจรรยาบรรณข้อไหนที่ห้ามไว้นะครับ
อืม
อืม
มันเป็นสิทธิตามกฎหมายสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับ คือ จรรยาบรรณของอาจารย์เนี่ยไม่มีทางที่จะไปยกเว้น กฎหมายได้นะครับถ้าจรรยาบรรณของการเป็นอาจารย์ไปมีข้อยกเว้นว่าห้ามทำตามกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ห้ามอ้างสิทธิ์ในการใช้กฎหมายข้อนั้นข้อนี้อันนี้ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่จรรยาบรรณของอาจารย์แล้วนะครับซึ่งถ้าไปอ่านดูจรรยาบรรณของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็ไม่มีข้อไหนในการที่จะห้าม ในการที่จะทำสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อมั่นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่แล้วว่าผมคิดว่าไม่งั้นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่เป็นธรรมศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับและโดยเฉพาะยิ่งในผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเห็นเท่าที่เราสังคมได้เห็นนะครับเราเห็นการยึดมั่นในหลักการนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เราอาจจะเห็นบทบาทที่เงียบๆไปบ้างแต่ว่าจริงๆเราก็ยังมีการประสานงานกันทำอะไรกันอยู่ในแง่หนึ่งก็คือผมไม่คิดว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะโอนอ่อนไปกับ
อืม
การใช้อำนาจในลักษณะที่ดูแล้วมีความฉ้อฉลในลักษณะนี้นะครับผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงออกแบบนี้เนี่ยเป็นละครฉากหนึ่งที่
อืม
ผมว่าเขาเล่นกันเองมากกว่าให้สนุกสนานให้เอาใจกันเองให้รู้สึกว่า ทางฝ่ายเรายังมีอำนาจอยู่นะจัดการผู้นี้ได้นะแค่นั้นเองครับ
ครับอาจารย์ถ้าในกรณีที่
อืมอาจารย์มองว่า เชิญนะ
ครับในกรณีที่มีการสอบสวนขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจารย์ครับหรือว่าทางมหาลัยตั้งกรรมการสอบขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจารย์ก็พร้อมที่จะเข้ากระบวนการที่ในการเข้าไปให้คำตอบกับมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับกับเรื่องที่เกิด
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้วครับครับ
อืม อืมอืม
อืม ครับทีนี้อาจารย์ที่อาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนจะไม่ได้มีอำนาจในเชิงที่จะมาบังคับอะไรจริงๆจังๆแต่แค่อยากโชว์ฝีมืออยากโชว์พลังถูกไหมครับ
ใช่ครับผมคิดว่าเขาอยากโชว์พาวแค่นั้นเองครับก็เล่นกันไปครับไม่มีอะไรที่น่ากังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับมีประเด็นหนึ่งครับอาจารย์ในเอกสารที่ออกมาเนี่ยมีช่วงท้ายเขามีการใช้คำว่าให้บัญชา แล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยคำนี้เนี่ยถูกเอามาพูดถึงมากในโซเชียลเมื่อวานอาจารย์มีความเห็นกับการใช้คำลักษณะนี้ยังไง
ก็ผมคิดว่ามันก็เป็น อย่างนี้ครับคือเหมือนกับอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับการเล่นละครนั่นแหละครับ
ครับ
อืม
ก็คือถ้อยคำแบบนี้มันเป็นถ้อยคำที่ ใช้ลักษณะเหมือนกับข่มขู่นะฮะทำให้หวาดกลัวนะครับซึ่งก็อาจจะมีผลบ้างนะครับสำหรับ
อืม
ใครก็ตามที่อย่างผมก็เห็นใจนะครับถ้าเป็นอาจารย์ที่อาจจะ ยังจะต้องแบบ ทำงานแล้วก็พึ่งพาในระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ได้แต่ผมคิดว่า คือคุณไม่สามารถที่จะเอาถ้อยคำอะไรแบบนี้มาข่มขู่มหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยผมคิดว่า
อืม
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่เล่นด้วยแน่ๆครับแล้วก็
ครับครับ
ผมก็ยังเชื่อมั่นในมหาวิทยาลัยครับ
ครับอาจารย์ครับย้อนกลับไปสักประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็เคยมีกรณีที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางรัฐมนตรีเอนกแล้วก็ทางอาจารย์ด้วยและครั้งนั้นเนี่ยอาจารย์เคยโพสต์
ครับ
Facebook แสดงความคิดเห็นต่อคุณเอนก แล้วก็อาจารย์ก็ได้เล่าพื้นหลังมาแล้วก็เล่าสิ่งที่อาจารย์ต้องการสื่อสารออกไปเกี่ยวกับตัวตนของ อาจารย์เอนกเนี่ยอาจารย์ยังยืนยันคำเดิมไหมกับสิ่งที่อาจารย์คิดต่ออาจารย์เอนกอย่างที่อาจารย์ได้เคยโพสต์ไปหรือว่าในสายตาของอาจารย์ว่าอาจารย์ก็คือดร.เอนกก็เปลี่ยนตัวตนของเขาไปหมดแล้ว
ก็จริงๆถ้าตอนที่ผมแสดงความเห็นตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอาจารย์เอนกก็เปลี่ยนไปแล้วอยู่แล้วล่ะนะครับในความเป็นอาจารย์เอนกเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอาจารย์เอนกเองก็เคยพูดไว้เองตั้งแต่รับตำแหน่งว่าเขาเนี่ยไม่เหมือนกับเขาคนเดียวกันที่สมัยที่เป็นนิสิตนักศึกษาอีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับค
อืมื
อพูดอย่างนี้เนี่ยก็ราวกับว่าไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องสิทธิเสรีภาพอีกต่อไปแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งในแง่นี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรกับ กับเขาอะนะครับผมก็ไม่ ผมอาจจะเคยหวังอะไรในตัวเขาบ้างนะครับแต่ว่า ก็เป็น10
ครับ
ปีมาแล้วที่ผมเลิกหวังอะไรกับอาจารย์เอนกนะครับถ้าผมยังจะเรียกอาจารย์อยู่นะครับก็ผมก็คิดว่าคือคนเราก็เปลี่ยนกันได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าคุณขึ้นมามีอำนาจนะครับแล้วใช้อำนาจในลักษณะฉ้อฉลนะครับบิดเบือนอำนาจเพื่อที่จะให้ตัวเองมีอำนาจอยู่ต่อไปคือผมเข้าใจว่าคือคนสมัยนี้นะครับคือการแพทย์มันดีนะฮะอายุก็ยืนขึ้นนะครับผมก็เข้าใจได้ว่าคนก็อยากจะในอายุที่ยังอยู่อีกยาวนานนี่ก็ยังอาจจะอยากมีอำนาจต่อไปยังไงก็แล้วแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าขอให้
ครับ
เคารพในสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ
อืมครับ
ผมก็ยังถ้าจะมีความหวังก็คือแค่หวังว่า ยังจะเป็นบุคคลที่เคารพใน สิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็ยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่ทำให้ตนเองกลายเป็นเผด็จการหรือว่ากลายเป็นทรราชในแบบเดียวกับสมัยที่ ท่านเองเป็นนักศึกษาแล้วก็ต้องมาขับไล่ทรราชนะครับท่านเองจะกลายมาเป็น
อืม
ผู้ที่ถูกขับไล่เองอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผมถ้าผมจะมีหวังก็คือหวังว่าท่านจะไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ
ครับ อาจารย์ฮะทีนี้ถ้ามองในมุมมองของ การต่อสู้ของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเพนกวินหรือว่ารุ้งหรือว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยนะครับคือแล้วการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นการต่อสู้กับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันดูว่ามันจะมีโอกาสที่จะสำเร็จหรือเปล่าเหมือนจะวิ่งชนกำแพงหรือเปล่าอาจารย์
คือผมไม่คิดว่า อำนาจมันจะเป็นกำแพงมากขนาดนั้นผมคิดว่า สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดนะในยุคสมัยปัจจุบันก็คืออำนาจของประชาชน นะครับผมกลับคิดว่า กำแพงเนี่ยจะวิ่งไปหานะฮะอำนาจที่ฉ้อฉลนะครับหรือจริงๆเราก็คือคนเหล่านั้นเองนั่นแหละที่กำลังวิ่งชนกำแพงอยู่นะครับผมคิดว่าความแข็งแกร่งของอำนาจของประชาชนเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไล่มาเลยตั้งแต่สมัยยุคคนเสื้อแดงนะครับจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันที่คนหนุ่มสาวนะครับลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว
อืม
อย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับอันนี้เราต้องยอมรับเพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า เราได้เห็นนะครับว่า ประชาชนเนี่ยนะครับถูกกดขี่ในกระบวนการเหล่านี้อย่างไรนะครับและเราได้เห็นนะครับว่ามันได้เกิดการ
อืม
ถูกอะไรอ่ะคืออำนาจที่ดูเหมือนแข็งแกร่งหรือว่า ดูเหมือนไม่ได้ถูกตรวจสอบหรือว่าดูเหมือนบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ
ครับ
ในอดีตเราเชื่อว่าตุลาการเนี่ยมีลักษณะที่บริสุทธิ์ผุดผ่องใช่ไหมฮะ
อืม
ได้ถูก ตั้งคำถามมากขึ้นนะครับได้ถูกขุดคุ้ยให้เห็นถึงรอยโหว่นะครับขุดคุ้ยให้เห็นถึงปัญหาความบิดเบือนต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าแล้ว มันเป็นอย่างนี้มาตลอดไหมผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับอย่างที่เราเห็นก็คือในอดีตอย่างน้อยที่สุดหลายคนพูดถึงรัฐธรรมนูญ 2540 นะครับที่ อำนาจตุลาการนะครับถูกถ่วงดุลอำนาจมากกว่านี้นะครับแล้วก็การถ่วงดุลอำนาจจาก ประชาชนนะครับหรือว่าอย่างน้อยอย่างเช่นการสามารถที่จะประชาชนสามารถที่เข้าชื่อนะครับเพื่อที่จะขับไล่ตุลาการได้นะครับหรือว่าตั้ง
อืม
ข้อสงสัยแล้วก็ให้มีการสอบสวนตุลาการได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องถูกนำกลับมานะครับไม่ใช่ไม่เคยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้เราคิดเลยว่าเอ๊ะ การล้มรัฐธรรมนูญ 40 เนี่ย ฝักฝ่ายไหนบ้างหรือว่ามีอำนาจไหนบ้างที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
อยู่เบื้องหลังในการที่จะล้มหรือเปล่านะฮะเพราะว่าในที่สุดแล้วก็คือการทำให้เกิดความเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบในอำนาจหลายๆฝ่ายด้วยซ้ำนะครับ
ครับอาจารย์ภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือทางคุณแม่ของเพนกวินเนี่ยไปที่ศาลแล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการตัดผมนะครับในมุมมองของอาจารย์เนี่ยถามมุมมองส่วนตัวเลยอาจารย์เห็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์รู้สึกไงบ้างกับสิ่งที่ทางคุณแม่สุดท้ายต้องออกมากระทำแบบนี้เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูก
คือผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าแบบมันก็หดหู่ใจนะครับแล้วก็สะท้อนใจนะครับว่าสังคมไทยเรามาถึงจุดที่ผู้คนเนี่ยนะครับ ตั้งข้อกังขาตั้งข้อสงสัยกับอำนาจที่
อืม
เดิมทีเนี่ยเขาไม่เคยสงสัยมาก่อนนะฮะเขาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับตุลาการอย่างที่สุดนะครับแล้วก็ แต่ว่าถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันถึงจุดที่ ไม่ได้แต่เฉพาะพวกผู้ต้องหาต่างๆนะครับที่เป็นเยาวชนแล้วเนี่ย ไปถึงมันยังลามไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับซึ่ง
อืม
ถึงจุดที่ แม่ของคุณเพนกวินเองเนี่ยนะครับก็จะต้องออกมาแสดงออกและผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่คือสังคมตอนนี้มันไปสู่ในจุดที่เปราะบาง มากแล้วนะครับถึงในจุดที่
ครับ
คุณจับลูกเขาเนี่ยคุณมีผู้ปกครองมาด้วยอีก2คนนะครับที่จะทำให้
อืม
เขาเปลี่ยนความคิดนะครับแล้วสังคมมันก็จะต้องตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงที่สุดก็คือทำให้ สถาบันนะครับที่เคยเป็นหลักเป็นฐานของสังคมนะครับสถาบันที่จะต้องเป็นคนที่ไม่เห็นหน้าอินหน้าพรหมอะไรนะครับยืนตนเองอยู่บนหลักการเนี่ยนะครับถูกตั้งข้อสงสัย
อืม
ถูกตั้งข้อสงสัยถูกตั้งคำถาม
อืม
แล้วไปมันบาดลึกไปถึงความรู้สึกของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับอาจารย์เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการการต่อสู้ของน้องๆก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปแล้วแนวโน้มในอนาคตก็เรียกว่าน่าจะเห็นแสงสว่างมากขึ้นทีนี้ณเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับอยากจะบอกอะไรกับ เพนกวินถ้าพูดได้นะแล้วเขาได้ยินเนี่ยเพนกวินรุ้งรวมถึงคนที่เขายังคิดจะต่อสู้ไม่ยอมแพ้
คือผมคิดว่า พวกเขาเนี่ยได้ ทำ คือมีคุณูปการใหญ่หลวงต่อสังคมไทยมามากแล้วนะครับ
ครับ
เราจะเห็นประเด็นในการที่ต่อสู้เนี่ยนะครับมันขยับไปไกลมากนะครับไปถึงสถาบันต่างๆแล้วก็ตอนนี้ที่ไกลมากแล้วเป็นประเด็นที่เราไม่ได้นึก ไม่ถึงมาก่อนเลยด้วยซ้ำก็คือเรื่องของตุลาการนะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยทุกคนแทบจะจำได้แล้วว่ามาตรา 26 วรรค 2 วรรค 3 คืออะไรนะครับ
ครับ อืม
คือ ประชาชนลุกขึ้นมาอ่านกฎหมายนะครับแล้วก็ตั้งข้อสงสัยกับอำนาจที่เขาไม่เคยสงสัยมาก่อนนะครับ
อืม
ผมก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่ร่วมในการต่อสู้นะครับผมไม่ได้อยากจะให้เขาหยุดนะครับแต่ว่าอยากจะให้เขา คิดหาวิธีนะครับที่จะทำยังไงที่จะให้กระบวนการมันเคลื่อนต่อไปนะครับแล้วเราก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะครับโดยที่เกิดความสูญเสียให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าการเสียสละเนี่ยมันต้องมีบ้างนะฮะอย่างการอดอาหารก็แน่นอนก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสียสละแต่ผมคิดว่าการเสียสละครั้งนี้ของเพนกวินเอ่ยหรือลุงเอ่ยหรืออีกหลายๆคนที่อดอาหารอยู่ตอนนี้อีก2คนเนี่ยนะครับก็ผมก็คิดว่ามันคือสารนะครับมันคือ เนื้อหาสาระที่ผู้คนเหล่านี้ได้พยายามสื่อกับสังคมแล้วมันเป็นผลแล้วนะครับมันเป็นผลแล้วทุกวันนี้เนี่ยทุกคนต้องมานั่งคิดอยู่ตลอดเวลาว่า จะหาประเด็นไหนจะ คือสังคมทั้งสังคมมันลุกตื่นขึ้นมานะครับที่จะมานั่งขบคิดกันว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วปัญหาใหญ่ก็คือเราเห็นแล้วว่าคือเรื่องของตุลาการนะครับเรื่องของตุลาการเองนะครับแล้วผมยัง
ครับ
ครับ
คิดว่า ถึงจุดหนึ่งก็คือ สารเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแต่ส่งไปใน สังคมทั่วไปแล้วแต่ว่ามันยังได้ส่งเข้าไปใน สถาบันตุลาการได้ผมเชื่อว่า คนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็มีเลือดมีเนื้อมีชีวิตมีจิตใจนะครับมีความเป็นมนุษย์พอนะครับที่จะ
อืม
เข้าใจนะฮะไอ้ความรู้สึกเหล่านี้เข้าใจถึงปัญหานะครับเพียงแต่ว่าด้วยกลไกบางอย่างนะครับด้วยเงื่อนไขในระบบของเขาเองที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะแสดงความเป็นมนุษย์ออกมาได้ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันอันตรายมากนะครับระบบยุติธรรมที่ไร้มนุษยธรรมเนี่ยผมคิดว่าคือสิ่งที่อันตรายมากครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับทิ้งท้ายครับอาจารย์ครับอาจารย์ยังคงยืนยันคำเดิมใช่ไหมครับกับสิ่งที่อาจารย์ทำมาตลอดคือใช้สิทธิ์ของอาจารย์ในการขอยื่นประกันตัวให้กับน้องๆหรือว่าแกนนำราษฎรที่ยังอยู่ในคุมขังถ้าต่อไปหลายๆคนยังไม่ได้ถูก ประกันตัวออกมาถูกปล่อยตัวออกมาอาจารย์ก็ยังคงเดินหน้าในการที่จะขอใช้สิทธิ์อาจารย์ในการยื่นประกันตัวต่อไป
ก็แน่นอนครับคือ นอกจากว่าจะมีกฎหมายออกมาว่าห้ามอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับใช้สิทธิ์ในการยื่นขอประกันตัวนะครับ
ครับ
และผมคิดว่าไม่ใช่มีแต่ผมนะฮะก็ยังมีเพื่อนๆอาจารย์อีกหลายคนนะครับที่พร้อมนะครับ แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่ามหาวิทยาลัยเองก็จะ ไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราวัดกันคืออะไรก็คือ คุณภาพทางการทำงานทางวิชาการนะครับ ล่าสุดผมก็เพิ่งได้ทุน
ครับ
อันใหม่อันนึงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เป็นเรื่องปกติมากนะมันไม่ใช่ สิ่งที่ผมทำนะครับ ที่ในฐานะที่เป็นพลเมืองนะครับ คนหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้สิทธิที่ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปลดทอนไอ้ คุณภาพของการทำงานทางวิชาการของการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ครับ
ครับโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับที่มาสนทนากันครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ